สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Scavenger Dazzler ห้ารางวัล อ่าปืน Scavenger Dazzler นะครับผม ปืน meta ของไททันนะตอนนี้เลย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เรามาดูนี่กันก่อนดีกว่านี่กล่องพิเศษครับผมนี่เลยอ่าตามกล่องอีเวนต์ครับผมกล่องหนึ่งร้อยกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องสองร้อยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับผมว่า กล่องต่างๆเนี้ยมันจะเป็นเหมือนของที่รีเอามาเอามารีไซเคิลครับผมทำกล่องอ่ะ อย่างกล่องแรกครับผมกล่องร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นยางรถยนต์เก่าใช่ไหมอ่ายางรถยนต์ ส่วนกล่องที่สองครับผมมันจะเป็นอังเจลนะที่มันเป็นโล่สีฟ้าๆครับผมที่ติดอ่าที่ติดหุ่นยนต์นึกออกไหมนี่นี่อังเซลนี่ตอนนี้นะแล้วกล่องที่กล่องสองร้อยครับผมมันเป็นอะไร มันเป็นกล่องของเชลครับ <laughs> นะอันนี้มันเป็น Scavenger ผมมันเป็นพวกโลกเก่านะเอาของมารีไซเคิลเอามาทำสมบัติให้เราได้เปิดกัน โอเคครับผมวันนี้นะผมจะมาเปิดกล่องสองร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรในกล่องสองร้อยนี้ ในกล่องสองร้อยนี้ครับผมมันก็จะมีนี่เลยโห Scavenger Hubstar นะ มีปืนกากันทัวแพนดากัวครับผมมี Northlight มีปืน Lantern Dazzler skin พิเศษต่างๆครับผมแล้วก็มีออกสลัก Reactor มี Gravity Amplify ด้วยครับผมป้อมปืนของยานแม่มี Hubstar เวอร์ชันธรรมดาแล้วก็เศษของ Northlight อ่ะจริงๆเนี่ยผมอยากได้ Northlight ครับผมเพราะว่า Northlight ที่ผมมีอยู่เนี่ย มันยังไม่ตันไงฮะตอนนี้ผมยังเลเวลสี่สิบห้าเองโอ้ยหนทางอีกยาวไกลครับผมอีกสิบห้าเวลได้นะโอเคนั่นแหละครับผมเพื่อนๆอ่ะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยสักกล่องนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรบ้างนะเปิดกล่องแรกก่อนเลยดีกว่าปึ๊บครับผม มาเปิด ห้าพัน เหรียญนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไหน ขอ Northlight ห้าพัน เฮ้ย อันนี้มันก็เกือบจะอัพได้เต็มแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปครับผมกล่องที่สอง จะมีอะไรมาเป็นชิ้นๆอ่านๆไหมเป็นเป็นแบบ ครับโอ้โหนี่มามามามันก็มาซะเยอะใช่นะ เอาปุ๊บเข้าไปครับ ได้อีกหนึ่งพันชิ้น <laughs> ก็พอได้อยู่ มาครับผมกล่องที่สาม ผมว่าจะต้องเปิดทีละสิบกล่องสักทีหนึ่งดีกว่าผมว่าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮับสดานซ้ายขวาเลยเว้ยเฮ้ยสลับที่ปึ๊บปึ๊บมาครับผมฮับสดานธรรมดาหนึ่งตัว ไอ้แต่มันก็มันก็ยังใช้ได้เพราะว่าเออนะโอเคครับเดี๋ยวเปิดทีละสิบกล่องกันดีกว่า มาเลยทีละสิบกล่องเลยครับ ปึ๊บโอ้โหปรับปรับ เฮ้ยปืนเพียบเลยวะเฮ้ยเห็นเห็นเห็นปืนเยอะนะเห็นปืนเยอะนะ เอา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 ปึ๊บเข้าไปครับเฮ้ยแพนเทกัวเฮ้ย เอาแล้วครับผมอันนี้ปืนปืนไททันขนาดเล็กนะแล้วก็อูแดนแลนเทิร์น <laughs> นี่ เอาปึ๊บเข้ามาแพนเทกัวอีกอันนึงอืม ปึ๊บเข้าไปครับผม Northlight สองพันห้าว้าว ไอ้ไฮ ปึ๊บเข้าไปครับหุ้ยฮับไลอีกตัวหนึ่งเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะให้มาเยอะไปแล้ว Northlight อีก สองพันห้าร้อย ครับผม เฮ้ย Gravity Amplify เออนี่ป้อมปืนผมเวลาโดนแล้วมันจะทำให้ศัตรูช้าเฮ้ย Scavenger Dazzler ที่ผมแจกเลยเฮ้ยผมไม่มีอันแรก นี่เลยนี่เลยนี่เลยอ่าเจ๋งเจ๋งโอ้ยโอ้ Orslug Reactor ครับผมมาอยู่เกาะกลุ่มกันนี่แหละแล้วก็ Northlight อีก หนึ่งพัน ชิ้นครับผมนะเฮ้ยอีเวนต์นี้กล่องสองร้อยมันออกง่ายนะ เพราะว่ามันก็อยู่เป็นกระจุกกระจุกกันเนาะ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องพิเศษกันดูว่ากล่องพิเศษเนี่ย เราจะได้อะไรว้าว เอาเอาเอาอันไหนดีปึ๊บเข้าไปครับผมโอ้เป็น Dazzler หนึ่งอันโอเคนี่ต่อไปครับรางวัลพิเศษแล้วแล้วมันจะมีอะไรพิเศษไปกว่าที่เราได้อีกอ่าอาจจะเป็นฮับสดานเวอร์ชันพิเศษก็ได้ อาจจะเป็น Scavenger ฮับสดานครับผมโอ้โห ปืนล้วน <laughs> ปืนล้วนล้วน Dazzler หนึ่งอัน โอเค อ่ะไปครับ โอ้โถ เอ้ยโอ้โถเอ้ยโอ้ย เอาจริงตอนนี้นะคือผมว่าเราน่าจะได้ Northlight จนเต็มแล้วบ้า <laughs> ปั๊บเข้าไปครับอ่าไปต่อครับผมได้ Northlight กันรัวๆเลยแต่ Northlight ผมมันเป็นหุ่นเป็นยานแม่สาย support ที่โคตรจะเจ๋งอะเอาจริง ปึ๊บเขาบอกอู้ Orslug Reactor อีกหนึ่งอัน โอเค แหมมันก็ไม่ได้ขี้เลยนะ โอ้โหเดี๋ยวกันนะถ้าเกิด <laughs> ได้ Orslug Reactor อีกนะมันก็จะ double เฮ้ยอันนี้มันก็ทีไปละมันก็ทีไปละ อะไรเนี่ยพอให้มันก็ให้ไงยิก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  เฮ้ย <laughs> ไม่เอาแล้วดิ โอ้แพนตะกัวสิอันเลย ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย แหมนึกว่าจะได้ Orslug Reactor มาอีกอันหนึ่งมันจะเยอะไปเยอะไป โอ้โห อืมอยากได้ฮับสดานเวอร์ชันพิเศษเอาไปเก็บไว้ Dazzler หนึ่งอัน โอเค แม่ มันก็ต้อง อะไรดีอะไรดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยเนี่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 ย อะไรอะปืน เศษเหรียญเอาเหรียญแล้วขอเหรียญมันโอ้นี่ Scavenger Dazzler หนึ่งอันครับผมเฮ้ยได้อยู่ อ่ะ ได้อีกสี่กล่องครับผม อือหือปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าวที่ Northlight มาก็มากันเพียบเลยนะโอเค สองพันห้าร้อย ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปอัพ ไอ้ Northlight ต่อเลยดีกว่า เนี่ยกล่องโอ้โหมันกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนสามร้อยขอสามร้อยเหรียญปึ๊บอีกหนึ่งพันชิ้น อะไรเนี่ยมันทำไมมันอีกสองกล่องครับผม มาดูกันว่าเราจะได้อะไรอีกสองกล่องนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ Gravity ผมมีอยู่สองสามอันแล้วนะเนี่ย ป้าเพราะไอ้ Gravity Amplify จริงๆด้วย นั่นไงนั่นไงอ่าครับผมกล่องสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าจะได้อะไรกล่องสุดท้าย มันจะ ได้ รางวัลการันตีโถเอ้ย แล้วจะลุ้นทำไมวะ โอเคครับผมเพื่อนๆนะคราวนี้ก็จะเปิดกล่องสองร้อยกันครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านี่ไปอัพไปอัพ North Light North Light ครับผมอัพเกรดมาเลยนี่ตอนนี้ผมก็ น่าจะพอละหมื่นหกเนี่ย ยังไงก็เต็มครับ โอเคครับผมตันแล้ว <laughs> เรียบร้อยเลยนะนะนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูดิสิปืนปืนนะ ไม่มีกี่อันเนี่ย ได้มา สามอัน lantern ธรรมดา lantern skin พิเศษอยู่ไหนวะ ไหนอะ Scavenger ไปไหนอะไม่มีเหรอ อ๋อหรือว่าอันเดสเลอร์แน่เลย Dazzler แน่เลย โอเคครับผมนี่ ได้ Dazzler ได้มาสองอัน แบบธรรมดาได้มาโอ้โห ผมไม่อยู่ออกเพราะผมไม่อยู่สองอันอ่ะนี่ได้มาสามครับผม ขายที่จ้า โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่า Scavenger Dazzler เนี่ยทั้งห้าอันเนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปไปไปกันเลยครับผมว้าว เอาละครับผมมาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าอ่าฮะ เราก็ไปที่ วิดีโอครับผมที่ผมได้ทำการแจกรางวัลเพื่อนๆให้ลง ไอ ดี กันไว้นะ Copy ที่อยู่มาคัดลอกมาครับผม แล้วก็ ใช้เว็บไซต์เดิมนะครับในการสุ่มจับรางวัลวางไว้เลย Filter Duplicate User ผมรวมคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนี่ยให้เหลือแค่หนึ่งคอมเมนต์จ้า แล้วก็ ทีนี้ครับผม เผื่อเพื่อนๆคอมเมนต์มาใน sub comment ครับ และอันนี้สำคัญมากๆเลยนะต้องมี แฮชแท็ก ดี เอ็ม บี แอล ครับผมนะแฮชแท็กอันนี้ครับผมผมก็ได้แจ้งไว้นี่ตั้งแต่ตั้งแต่วิดีโออันแรกเลยนะแล้วก็ อันนี้เลยอ่า ในคำอธิบายด้านล่างครับผมแล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดก็บอกไว้ครับผมว่าต้องมี แฮชแท็ก ดี เอ็ม บี แอล ไม่ใช่ WRwin นะครับสำหรับช่องผม โอเค มาดูกันดีกว่าครับผมว่ามีผู้โชคดีที่ทำถูกกติกาทั้งหมดกี่คน มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบคนครับผมเย้ อ่าโอเคสองร้อยสี่สิบคนนะผมมาดูกันว่า อันแรกใครจะได้ไป อันแรกครับผม Dazzler อันแรกเป็นของคุณชานนท์ จันศักดิ์ยินดีด้วยนะครับว้าวโอเค อันนะ เราก็มาดูสิ ปึ๊บซ้ำหรือเปล่าครับโอ โอสามไม่มีครับผมก็ได้ไป เฮ้ย โอเคโอเคมาครับผมอันที่สองต่อเนื่องเลย มาดูกันว่าใครจะได้ครับผมอันที่สองเป็น ของคุณอเล็กลู congratulation ว้าว โอ้จาก stream ด้วยนะ โอเค อาร์ คิว ครับผม อาร์ คิว โอเคครับผมไม่มีไม่ซ้ำก็ได้ไป อ่า ครับอันที่สามอันที่สามมาดูกันว่าใครจะได้ครับผม อันที่สามเป็นของคุณทวัชชัยขาวเจริญสาธุขอให้ได้ก็ได้ไป ว้าวแต่ว่าจะซ้ำหรือเปล่าจะซ้ำหรือเปล่า หกสามครับผมเฮ้ยนี่เพิ่งได้มึกกาโมล่าไปไงเพิ่งได้มึกตอยกาโมล่าไปครับผมยังไม่ได้นะโอ้ย อันนี้ซ้ำนะครับผมต้องรอสี่ครั้งนะครับ โอ้เสียใจด้วยครับผมคุณธวัชชัยแต่ว่าดวงมาแล้วดวงมาแล้วมาดูอันที่สามครับผมอันที่สามครั้งที่สอง ใครจะได้ไปครับผม อ่าอันนี้ครับผม แก้วขวัญหรือเปล่า ก็ยินดีด้วยนะครับว้า อันนะ เคแก้ววอนอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่า L B โอเคครับผมไม่ซ้ำก็ได้ไป อ่าครับผมมาดูกัน อันที่สี่จะเป็นของใคร อันที่สี่เป็นของ เอ็ม ซี San Congratulation อ่า โอเคครับผม มานะซ้ำไหมเอ่ยซ้ำไหมเอ่ย G W อ่าไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายครับผมจะเป็นของใครนะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันสุดท้ายครับ เป็นของ Dazzler อันสุดท้ายเป็นของตือตือตือ <laughs> Congratulation คือ คืออ่านไม่ออกไงนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อ่าโอเคผมไม่ซ้ำก็ได้ไป อ่า โอเคผมเพื่อนครบทั้งห้าคนแล้วนะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับ Dazzler ทั้งห้ารางวัลด้วยนะครับผมแล้วก็คอยติดตามนะว่าครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกในวันศุกร์นี้หรือวันเสาร์ประมาณนั้นแล้วครับผมโอเค ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> บอลเลย